สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนพฤษภาคม 2567 โดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้พบปะพูดคุยรับฟังปัญหาต่างๆของผู้สูงอายุเพื่อนำไปสู่การแก้ไขต่อไป ในปีงบประมาณ 2567 พื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั้งสิ้นจำนวน 3,861 คนครับ ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรีกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนพฤษภาคม 2567 โดยมีผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มาลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากจากนั้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เดินทางมาเป็นประธานมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนพฤษภาคม 2567 โดยมีนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมในการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใน2แบบคือแบบที่1ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านทางธนาคารทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการนำเข้าธนาคารเป็นที่เรียบร้อย แบบที่2กรณีที่ผู้สูงอายุที่มีความประสงค์มารับด้วยตนเองทางเทศบาลเมืองลพบุรีโดยกองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้จัดให้มีการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ขึ้นโดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายและผ่านทางประธานคณะกรรมการชุมชนเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับทราบหลังจากที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีประธานเดินทางมาถึงได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมได้กล่าวทักทายพร้อมพูดคุยกับผู้สูงอายุปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในโครงการสร้างหลักประกันรายได้ผู้สูงอายุ โดยจัดสรรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นสวัสดิการของรัฐเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายยังชีพของผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2567 ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั้งสิ้น 3,861 คน โดยผู้สูงอายุที่มีอายุ 60-69 ปีได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีได้รับ 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแล รวมทั้งการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุของผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้ดีขึ้น โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า เนื่องด้วยเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้น โดยพบว่าในปีงบประมาณ 2567 ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจำนวนทั้งสิ้น 3,861 คน ทำให้มีภารกิจในการดูแลผู้สูงอายุมากขึ้น รวมถึงการเตรียมตัวเพื่อรองรับสถานการณ์การเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุ เป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญเร่งด่วนของเทศบาลเมืองลพบุรีที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีให้ดีขึ้น ดังนั้นการจะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่แข็งแรง จึงเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญของการจัดบริการสุขภาพของผู้สูงอายุเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งปัจจุบันได้มีการจัดระบบบริการที่สอดคล้องกับสถานการณ์ โดยมุ่งสร้างระบบบริการในการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวมผ่านการบูรณาการจากหลายภาคส่วน ในหน่วยงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เช่นการจัดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในรูปแบบปัจจุบันที่เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการอยู่ ซึ่งจะทำให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันระหว่างผู้สูงอายุด้วยกัน และระหว่างผู้สูงอายุและคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดีของผู้สูงอายุอีกทางหนึ่งด้วย ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้ความสำคัญของผู้สูงอายุ ต้องการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นำไปสู่มาตรฐานความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานที่มนุษย์พึงจะได้รับ รวมทั้งการสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างผู้สูงอายุและคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อให้เกิดความอบอุ่น ความรัก ความเข้าใจ รับทราบปัญหา และความต้องการโดยตรง รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิด เพื่อให้เกิดความอบอุ่น ความรัก ความเข้าใจ พร้อมกับการสอบถามปัญหาและความต้องการโดยตรง ที่ต้องการให้ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีการเร่งติดตามงบประมาณการจัดสรรเบี้ยยังชีพในแต่ละเดือน เพื่อให้ทันต่อความต้องการ รวมทั้งการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นหน้าที่หลัก ให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด นอกจากนี้ยังได้มีการพูดคุยรับฟังถึงปัญหาต่างๆ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขต่อไป จากนั้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีร่วมในการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้กับผู้สูงอายุที่มารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ